ไหนก่อน
วันนี้เราอยู่กับ Mega Used Car ค่ะ มาถ่ายรถเข้าใหม่เป็น Bmwx วัน นะคะ พี่พีท สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย จะเอาคลิปไปลง YouTube
สวัสดีผู้คนห้าร้อยล้านแปดคน
อันนี้รถเข้าใหม่ ไม่เยอะไหมคะ
ไม่ก็ก็แสนต้นๆนะครับ แต่ว่าสภาพดีมากบอกเลย
สวยมากภายในนั่งมาแล้ว
ดีเวอร์
เนียบมากไม่มีรอยอะไรเลย ฟังเสียงเครื่องนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
อือหือ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาไม่เกินเจ็ดแสนบวกบวก
โอ้ยราคาเบาๆมาก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยไหมคะ
เบาๆเลย เพราะถ้าเครดิตลูกค้าดีก็จัดเต็มไปเลย
อือหือ
ฟรีดาวน์
พี่พีทรุ่นนี้อะไรน่าสนใจ
ผม ราคา
ราคา
ซื้อรถญี่ปุ่นป้ายแดงแต่ได้ขับ บี เอ็ม ครับ
ใช่ สภาพดีมากเลยอ่ะ
ถือว่า
ไม่ต้องสนใจไมล์แต่ว่าคือภายนอกภายในคือเนียบมาก
ช่วงล่างดีเครื่องดี
ครับ เก็บเก็บงานอะไรมาบ้างแล้วคะคันนี้
ตอนนี้เหรอมีเก็บกระจกหน้าให้ใหม่
เปลี่ยนกระจกหน้าให้ใหม่
อ่าฮะ
ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนยางมาให้แล้วนะ
ยางปียี่สิบเอ็ดยางยังใหม่อยู่
เออมายางปีที่แล้วเอง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ใช่ยางปีที่แล้ว แล้วก็เหลือเอาแม็กมาถอดทำสี ให้มันสวยขึ้นก็โอเคแล้ว
ก็เดี๋ยวเราล้างให้ก็สวยแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย รถดีๆมาแบบนี้นานๆมีคันเดียวเท่านั้น
ซื้อไปถ่ายน้ำมันเครื่องขับต่อยาวๆ ช่วงล่างยังโอเคอยู่
อ่าฮะ
ยังได้ยังได้ อีกสองปีค่อยว่ากัน
เรื่องความสะอาดภายในภายนอกภายในเนี่ยมันทำกันได้ ดูภายในสีแดง
ภายในคือเนียบมากเป็นเบาะแดงแบบเดิมๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เดิมๆของตัว M Sport คันนี้เลย X วัน
อ๋อ เป็น M Sport ด้วย
ใช่เป็นชุดแต่ง M จากโรงงานแท้
ทุกอย่างคือเนียบมาก คอนโซลอะไรต่างๆ ไม่มีปุ่มเลือนเลยอ่ะ
คือปุ่มยังชัดเจนอยู่หมดเลยอ่ะ
ใช
ไมค์ก็
่
ตามที่เห็นเลยหนึ่งแสนห้านิดๆ ถือว่าโอเคนะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่สนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาดู หรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงก่อน หรือว่าอยากจะติดต่อเรื่องติดไฟแนนซ์บอกได้เลย
ลืมแนะนำตัวกับคุณผู้ชมเลยค่ะ นี่คลิปแรก
อ๋อ สวัสดีครับมิกินะครับอ่า
โอเค
Mega Used Car ตอนนี้เราก็มีรถพรีเมียม Benz บี เอ็ม Volvo หรืออะไรก็ตามที่เป็นรถแนวยุโรป เราก็รับซื้อแล้วก็มีจำหน่ายให้ด้วย หรือว่าจะมาแลกเปลี่ยนกัน
อ่าฮะ
ก็ได้นะครับ
ไม่น้อยทุกคันสภาพดี
ไมล์น้อยทุกคันบอกเลยว่า สิบ คันเนี่ย ไมล์ไม่ถึงแสนไปเก้าคันแล้ว ก็
ส่วนมากลูกค้ามาซื้อก็คือซื้อออกไปแล้วก็ใช้งานได้เลย
ใช่
ไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้ว
จริงซื้อซื้อออกไปก็คือแค่เราล้างเสร็จปุ๊บ ลูกค้าเก็บกระเป๋าไปเที่ยวต่างจังหวัดได้เลย ถ้าวันรับรถ
อ่าฮะ
ก็คือสนุกสนานเฮฮามาก
อืม
มีเคสหนึ่งเขาก็แบบว่าเตรียมเสื้อผ้ามานู่นนี่ โอ้มารับรถก็เฮโลกันไปเที่ยวต่อต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ดี คือเก็บงานให้ครบจบ
คือ เก็บงานให้ครบแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าเดี๋ยวต้องไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ก่อนเดี๋ยวถึงจะได้ใช้งานไม่ต้อง ของเราพร้อมใช้งานได้เลย
เลิศมาก
ป่ะ
ใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาถ่ายภาพลงเพจนะ ก็คือ เอามารีวิวให้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะ เป็น location ที่ดีมาก รถราคารถญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าได้ขับรถยุโรป ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ใครสนใจก็ลองทักไปที่ Mega Used Car นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ